สวัสดีจ้า สวัสดีตอนประมาณ 1 ทุ่ม กินข้าวแลงจ้า ข้าวแลงนี่ มาเด้อจ้าเพื่อนๆ และ FC ทุกคน อ้าว เหลือแต่ไข่เหลืองไข่ขาวไปไหนน้อ เออ เอา โอ้ เอาไปเอิ้นอ้ายติลูก ไปเอิ้นอ้ายติ เอา เอิ้น เอิ้น เอิ้นมา เอิ้นอ้ายมากินข้าว บ่อยากข้าวบ่ บ่อยากข้าวบ่ บักหล่าอยากบ่ บักหล่าอยาก อยากครับ
อยากครับ
อยากครับก็นั่งลงลูก อ่ะ นั่งลง นั่งลง โอ้ คนเก่ง แกงจืดถุงละ 20
โอ้ย มันสิเปิดยาก
เอากรรไกรมาหนีบเลย กรรไกรมาหนีบเลย กรรไกรมาหนีบเลย กรรไกรมาหนีบออก แกงปลาค่อเป็นตอนเลย เป็นโตเลย จุ่มเป็นโต ใส่ผักกาด
เฮ็ดถุงละสอง
ถุงละสองแบบไหน
ถุงละสองไข่จังซี้
อ๋อ แม่นต้องจังได้เนาะ ทุกนี่แกงจืด 20 บาทได้เยอะอยู่ดิ มื้อนี้อยู่บ้านมีตลาดนัด เด็กๆ ก็ซื้อมา อันนี้คุณยายเป็นคนแกง อันนี้ว่าสิทอดไว้ให้หลานๆ เนาะ เขากินหยังอิ่มแล้ว บักหล่ากินอิ่มหยังล่ะ ไอ้ป้องคือว่าไอ้ป้องอิ่ม ไอ้ป้องกินหยัง ปกป้องกินหยังมั่งแลงน่ะ หืม โอ้ แกงจืดก็เป็นตาแซ่บอีหล่า ซดกิน เอาซด ซด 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 คนสวยซด โอ้ย นั่น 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 เอาแล้ว เอาแล้ว เอา เต้น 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 เต้นให้เบิ่งแหน่ นั่น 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 อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย กินเยอะๆ เลย เปเปอร์ อร่อยไหม เปเปอร์ เปอร์ อร่อยไหม เอาเข่าไปทางเด็ก เอาเข่าไปทางเด็ก โอ้ เข่ามาลวดฟอง
โย โย
เออ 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 เอา ต้องกินข้าว ต้องอันเต้นบัด แซ่บบ่พ่อใหญ่ แซ่บบ่ มีรสชาติบ่
แซ่บอยู่
เอาช้อนฉันไปใส่นี่
อิหยังเนี่ย นิ้ว
อันนี้แกงเขียวหวาน กินกับข้าวเหนียวนี่นะ ซื้อแล้วก็บ่บอก เดี๋ยวขาไปเลยลูก เอาข้าวใส่ด้วย ปิงปอง เอาข้าวใส่นำแน่
เดี๋ยว
เอาข้าวใส่ด้วยลูก
ไม่
เอา
เอาเดี๋ยวหนู
เออ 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 เดี๋ยว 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 ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
มือ มือ มือ
มือหยังนี่ นี่ไง
หยุด
โอ้ย